สวัสดีค่ะ วันนี้เพิ่งอยู่กับ MINI Highland Edition ซึ่งเป็นตัวชุดแต่งใหม่ ออปชันเพิ่มเติมขึ้นมา ราคาอยู่ที่ 2,299,000 บาทค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมในตัวออปชันบ้าง เดี๋ยวตามเฟื่องไปดู รุ่น Countryman Highland ค่ะ จะมีทั้งหมด 4 สีขายดี คือสี Sage Green ค่ะ สี Melting Silver สี Rooftop Grey และก็สี Nanook White ค่ะ ชุดแต่งรอบคันของคันนี้จะเป็นสีดำ Piano Black ทั้งหมดค่ะ กรอบไฟด้านหน้า โลโก้กระจังหน้าค่ะ ล้อแม็กมือจับทุกอย่างจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยค่ะ แต่จะไม่มีในส่วนของตัวสติกเกอร์คาดหน้าค่ะ จะติดเพิ่มก็ได้นะคะ side skirt ของตัว MINI Highland ค่ะ ทั้งสองข้างหนึ่งข้างจะเป็นตัวแผนที่ของประเทศสกอตแลนด์ และอีกข้างหนึ่งจะเป็นโลโก้ High ซึ่งก็คือ Highland เป็นที่ราบสูงในประเทศสกอตแลนด์ค่ะ
จะมีทั้งภูเขา ทุ่งหญ้า ทะเลสาบเวลาที่เราได้ขับ MINI Countryman ขึ้นไปดูภูเขา ดูต้นหญ้า ดูทะเลสาบ
มันก็คือแรงบันดาลใจในรุ่นนี้นั่นเองค่ะล้อแม็กค่ะ จะมีดุมล้อ จะเป็นโลโก้มินิค่ะ หมุนได้ด้วยนะคะ <laughs> ล้อจะขนาด 18 นิ้ว ยางจะเป็นยาง run flat ค่ะ ด้านหลังยังคงความคลาสสิกเป็นไฟท้ายแบบ Union Jack เพิ่มเติมที่สัญลักษณ์ High ค่ะสอน Countryman จะเป็นสีดำทั้งหมดท่อจะเป็นท่อคู่ค่ะ เปิดปิดแบบไฟฟ้าค่ะ รุ่นนี้เพิ่มกล้องถอยจอดมาให้ทุกคนด้วยนะคะ พื้นที่จะเป็น 2 ชั้นค่ะ ไม่มียางอะไหล่เพราะว่าตัวนี้เป็นยาง run flat ค่ะ เปิดปิดไฟฟ้ามี kick sensor ค่ะ เบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 2 คู่หน้าเลยค่ะ พวงมาลัยเป็นหนัง Nappa นะคะ เป็น multifunction ด้วย หน้าจอหลังพวงมาลัยจะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลค่ะ ไม่มี Head Up Display ตรงนี้นะคะ หน้าจอกลาง 8.8 นิ้วค่ะ สามารถใช้ Apple CarPlay ได้ค่ะ ทัชสกรีนได้ด้วย แอร์จะแยกสองฝั่งคนนั่งคนขับ มีโหมดการขับขี่ โหมดสปอร์ต โหมด green โหมด mid เกียร์ Dual Clutch Speed ค่ะ เบรกมือแบบไฟฟ้า ด้านหลังกว้างนั่งสบาย มีแอร์ด้านหลังด้วยค่ะ ตัวที่ชาร์จแบตเป็น Type C ด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะ ใครอยากจะเข้ามา test drive อยากจะเข้ามาดูรถ หรืออยากจะดูตารางผ่อนค่ะ สามารถทักไลน์มาคุยกับเฟื่องได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม บ๊ายบายค่ะ